แฟนหงส์แดงวันนี้ขอเสนอ วิกฤตหงส์แดงและทิศทางของทีมต่อจากนี้ ถ้าจะบอกว่าแต้มบุญในฤดูกาลนี้ของลิเวอร์พูลได้หมดไปกับการคว้าแชมป์เมื่อฤดูกาลก่อน ก็ดูจะไม่สมเหตุสมผลสักเท่าไหร่นะครับ ทว่าการแข่งขันในฤดูกาลนี้ที่โปรแกรมติดกันไม่เว้นให้นักเตะได้หายใจหายคอ จนนำไปสู่อาการบาดเจ็บที่ตามมา ลิเวอร์พูลในตอนนี้มีนักเตะชุดใหญ่ที่บาดเจ็บตามกันไปเกือบครึ่งทีม โปรแกรมฮาโหดที่เหลืออยู่ทั้งพรีเมียร์ลีก ยูฟ่า และเกมลีกคัพ โดยขุมกำลังนักเตะที่เหลืออยู่ ต้องบอกว่าการจะป้องกันแชมป์ในฤดูกาลนี้ดูจะเป็นเรื่องยากมากสำหรับลิเวอร์พูล แน่นอนว่าทั้งฟานไดค์และโกเมสปิดฤดูกาลของตัวเองไปแล้วเป็นที่เรียบร้อย หนำซ้ำแบ็คขวาสเกลเซอร์อย่างเทรนต์อาร์โนลด์ก็ต้องเจ็บตามไปด้วยอีกคน สาเหตุที่ว่าทำไมนักเตะถึงได้ทยอยกันบาดเจ็บนั้น นั่นก็คงเป็นผลมาจากโปรแกรมแข่งขันที่กระชั้นชิด ทั้งเกมลีกและยุโรป รวมไปถึงเกมทีมชาติ หนำซ้ำการที่ เอฟ เอ ยังคงใช้กฎการเปลี่ยนตัว สาม คนเหมือนเดิม ในขณะที่ชาติอื่นๆ เห็นความสำคัญของนักกีฬา และยังคงใช้สิทธิ์เปลี่ยนตัว ห้า คนเหมือนฤดูกาลที่ผ่านมา แน่นอนว่านักเตะทุกคนไม่ใช่เครื่องจักร พวกเขามีวันที่เหนื่อยล้าเป็น ร่างกายควรได้รับการพักฟื้นเพื่อความสดใหม่ และโควิดเจ้าปัญหาที่ทำให้การแข่งขันฟุตบอลเปลี่ยนไปโดยสิ้นเชิง นั่นทำให้แนวโน้มที่ลิเวอร์พูลจะเคลื่อนตัวเข้าตลาดอีกครั้ง ดูมีความเป็นไปได้มากที่สุด ยิ่งสถานการณ์ของลิเวอร์พูลในตอนนี้ที่เอาแน่เอานอนไม่ได้ เพราะนักเตะแต่ละคนต่างพากันเจ็บกันแบบไม่คาดคิด โดยเฉพาะแนวรับ และจากกระแสข่าวล่าสุดของ The Athletic อาจจะทำให้เดอะคอปต้องหนักใจอีกครั้ง ซึ่งเราทุกคนรู้ดีว่าทั้งฟานไดค์และโกเมสต้องพักยาวทั้งฤดูกาล และตอนนี้ที่เซนเตอร์แบ็กตัวหลักก็เหลือเพียงคนเดียวคือโจเอลมาติป ทว่าการยืนในระยะยาวยังคงเป็นเรื่องที่น่าห่วงสำหรับมาติป เพราะมาติปลงเล่นได้ครบ เก้าสิบ นาทีแค่เพียง สอง เกมจาก สิบสาม เดือนหลังสุดเท่านั้น และฟาบินโญที่เพิ่งกลับมาจากอาการบาดเจ็บก็ถูกคาดหวังให้กลับมาช่วยแผงหลังอีกครั้ง แต่ก็ยังไม่ไว้วางใจได้ ร้อยเปอร์เซ็นต์ รวมไปถึงกลุ่มดาวรุ่งที่รอโอกาสขึ้นมาแทนรุ่นพี่ที่บาดเจ็บนั้นทั้งแนทฟิลิปและลิสวิลเลียม ทาง The Athletic ยังคงเชื่อมั่นว่าลิเวอร์พูลจะไม่เสริมแผงหลังคนใหม่เข้ามาอย่างแน่นอนในตลาดมกราคมนี้ เห็นได้ชัดว่าในตอนนี้สถานการณ์ได้เปลี่ยนไปแล้ว ทางคล็อปและทีมบอร์ดบริหารเองก็ยังคงเชื่อมั่นในทีมที่เหลือ และจะไม่เสริมใครเข้ามาจนกว่าจะจบฤดูกาลนี้ แล้วค่อยเดินหน้าเข้าตลาดใหม่ นั่นคือสิ่งที่อ้างอิงจาก The Athletic แน่นอนว่าการที่ทีมไม่รีบกระโจนเข้าตลาดในทันที อาจเป็นเพราะการซื้อขายที่จะโดนโขกราคากันได้ เป็นไปได้ที่สุดในตอนนี้คือการทำงานเงียบๆของทีมซื้อขาย แน่นอนว่าเราทุกคนมองเห็นปัญหาที่เกิดขึ้น คนอย่างคล็อปก็มองเห็นเช่นเดียวกัน สำหรับวิกฤตที่เกิดขึ้นกับลิเวอร์พูลหลายคนอาจจะให้ความเชื่อมั่นในทีมน้อยลง ทว่าเซอร์เคนนี่ ดัลกลิช ยังคงเข้าใจความยากลำบากที่เกิดขึ้นนี้ดี แต่เดอะคิงก็ยังคงเชื่อมั่นในเยอร์เกนคล็อปหมดใจ ว่าจะสามารถพาทุกคนไปถึงฝั่งฝันได้ด้วยขุมกำลังที่มีอยู่ณตอนนี้ นี่คือช่วงเวลาที่ท้าทายสำหรับเยอร์เกนคล็อปและจะเป็นบทพิสูจน์ที่สำคัญในการจัดทัพที่จะใช้สู้ศึกหลังจากนี้ ในเมื่อแม่ทัพอย่างคล็อปยังคงให้ความเชื่อมั่นในทุกคน สิ่งที่เราทุกคนทำได้ในตอนนี้คือเชื่อมั่นกันต่อไป หลังจากนี้ความมันระทึกกำลังจะเกิดขึ้น เตรียมตัวให้พร้อม และเดินหน้าเชียร์กันต่อไปครับ หากทุกคนชอบและถูกใจคลิปนี้ ก็สามารถพูดคุยและแสดงความคิดเห็นกันได้นะครับ ยังไงก็ฝากกดไลค์และกดแชร์เป็นกำลังใจให้กับพวกเราแฟนหงส์แดงกันด้วยนะครับ